โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ กลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผม เป็นวันที่เท่าไหร่นะโก้ พี่จำไม่ได้ละ
วันที่สี่พี่วันที่สี่
วันที่ 4 นะฮะ ซึ่งอีเวนต์เอาออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คืออีเวนต์คริสต์มาสนะ เกาะก็หายไปแล้วนะครับ ตรงนั้นไม่มีแล้วนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยยังเก็บกล่องไว้นะครับ เพราะงั้นในคลิปนี้เราก็เลยจะมาใช้กล่องนะครับ ฟาร์มตั้งแต่เลเวล1เลย แต่ว่ากล่องแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งของผมจะใช้เป็นในของกล่อง mythic นะ ส่วนโก้ใช้กล่อง rare นะฮะ เนื่องจากเรามีแค่อันเดียวนะครับ
<laughs>
โอเคไปว่าในคลิปนี้นะครับ คิดว่าผมจะได้ผลอะไรฮะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็คิดว่าโก้จะได้ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ
เนี่ยไม่ลัมเบอร์เลย
แต่ของผมน่าจะได้ผลดีกว่านะครับ เนื่องจากมันจะล็อกให้เลยนะครับว่าจะได้ผล mythic นะ ส่วนของโก้จะได้ผลที่แบบค่อนข้างที่จะกระจอกหน่อย
เฮ้ยแต่มันไม่กระจอกมันมีโอกาสได้
ใช่ มันมีโอกาสได้ไงแต่ของพี่มันล็อก
มันมีโอกาสได้พี่ อ่า
ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะ สักคนละทีครับ ขอ 500 ไลค์นะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยเปิดกล่องกันเลยนะ ร้าน Bubble Shop รับกด game pass ที่ถูกกว่าเติมเอง มีไก่ตาม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits มีบริการรับฟาร์ม และอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
ไปเปิดก่อนเปิดก่อนเลย
อะไรของกากต้องเปิดก่อนนะปะ
ดูไม่เอา
มาเปิดพร้อมกันมา
อ๋อ
1 2 3
เอาเปิดแล้วไอ้อะ
ดูพี่ดูพี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮียยัดตี
ไหนก็ได้อะไรวะ
แอบแบบวิญญาณ
พี่ให้อีกกล่องเอาไหมพี่ให้ไปเปิดอีกกล่องเอาไหม
เลย เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาไปก่อน
มาเนี่ยแต่ผมกินผลนี้เข้าไปแล้ว
ใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสักพักนึงค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะสุ่มด้วยนะครับ
เอามา
แต่ว่าของเยติน่าจะไม่ได้สุ่มนะ
เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ
เนื่องจากเดี๋ยวผมจะต้องแจก ID นี้นะครับ ส่วน ID โก้ไม่น่าจะมีใครอยากได้ โอเคผมกินเลยแล้วกันนะฮะได้ผลเยติเฉยเลยถือว่าดวงดีนะครับ
โอ้ย อย่าเปลี่ยนผลแล้วแม่งไง
ผลมันดีอยู่นะ
เฮียไม่ถามคนเล่นบ้างเลยพี่
เฮ้ยมันใส่โค้ดไม่ได้อะชิบหายละ มันใส่โค้ดไม่ได้อะโก้ทำไงอะ
ไม่รู้อะ JCWK อ่ะ
มันไม่อนุญาตให้ใส่อะไม่รู้เป็นไร พี่ก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกันว่ะ
ก็ใช่พี่มันต้องเป็นร่างใหญ่ใช่พี่มันดีแต่
เอ้ยมันไม่มี skill ขวดอะผมลืม
มันดีพี่แต่มันต้องเป็นร่างใหญ่พี่
ลายนี้ก็ดีถ้าเกิดว่ามี skill นะ เดี๋ยวผมอัพก่อนนะครับ
ไม่อะไม่ดี
อัพ Blox Fruits เลย
ไม่อัพดาบแล้วพี่ไม่อัพซ้อนแล้ว
พี่ไม่ได้เอาดาบมาไงโก้ขี้โกงอ่ะ
ไม่อัพซ้อนแล้ว
พี่จะตบด้วยความแรงสูง
พี่ใส่โค้ดได้ยังเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลย
ใส่ยังไม่ได้ เดี๋ยวลองอีกรอบดิ เฮ้ยใส่ได้แล้ว
เอานะ
เจอ JCWK อ่ะใส่ไปเลย
โอเคพี่ได้ได้ได้
โอเคเวล7ละ เราไปเวลเท่าไหร่ดีวะโก้
มันต้องเวลมันก็ต้องเวล10ดิ
ปกติเราไปประมาณเวล10เวล15นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมไม่รู้จะไปเวลเท่าไหร่ดีไงโก้จะไปเวลเท่าไหร่อ่ะ
ผมเวล10ผมก็ไปแล้วพี่อยู่ทำไมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ว่า15 แล้วกัน
ผลนี่ไง เอาผลดีกว่า เอ้ยนี่ไงได้แล้วมอนหายไปไหน
ผลโคตรแรงเลยโก้ ผลโคตรแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอา เอากล่องไปผมใช้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวค่อยใช้ฟาร์มไปก่อน เพิ่งเปิดกล่องแรกจะใช้กล่องใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ยมัน โอ้ยเงินแม่งผมมี10,000ผมรวยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยมาเอาทำไมเนี่ย5ตัวก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรก็แถวผมไง
ไม่เกี่ยว มันต้องแบ่งกันคนละ5 ตัว
เฮ้ยเวล10 แล้วไปแล้วไปแล้วเดินทางแล้ว
ไปเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไปแป๊บหนึ่งพี่เป็นคนดีว่ะพี่เอโก้เลยตีพวกลิงหน้าเกาะ
<laughs> ตีไปก็ไม่ประโยชน์
โอเคมาตอนนี้ผมเวล 12นะครับเดี๋ยวต้องฟาร์มต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ3เลเวลอย่างที่บอกครับผมจะตีกอริลลาหลังเกาะนะครับเพราะว่าถ้ามันไป2คนอ่ะตอนเวล10มันจะไปแย่งกันเลย
ไปเลยไปเลย เออเอ้า
อะไรวะ
เป็นโจรสลัดเต็มตัวแล้วพี่ผมกำลังจะตายนะพันเลย
กระจอกจัดเลย
ไม่ผมไปซื้อปืนไว้อะ
ซื้อปืนมาทำไม
เป็นของแต่งไง
ปืนเป็นของแต่งเหรอวะ
ไม่เอามาแต่งตัวไงพี่เข้าใจพี่ไม่เข้าใจหรอ
อ๋อ ปืนเท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่ไปซื้อหนังกระติกมาเล่นดีกว่าวะ
เหี้ย
โอ้ยขาดอีกเวลหนึ่งนะครับกูจะเปลี่ยนเกาะได้โคตรนานอ่ะ
ปืน ผมซื้อปืนสุดท้ายอะผมได้ปืนพกอันเดียว
เท่าไหร่
ปืนพกอันเดียว15,000
เฮ้ยไปเอาเงินมาจากไหนวะมานั่งเก็บกล่องมาแน่เลยทรงนี้
เออใช่พี่ก็ไปเก็บกล่องมาแล้ว
ว่าแล้วแม่งไปไหนมา
ผมขับเรือไปจนภัยมา
โอเคเวล15แล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกาะดีกว่านะเผื่อจะถึงไอ้เรือลำนี้คืออะไรวะเนี่ย เรือโถส้วมคืออะไรวะ ยิงพวกตัวเองนะมาผมมาฟาร์มด้านหลังนะครับ8ตัวกับกอริลลาตัวนี้นะแต่พี่เล่นผลนี้ไปหลายรอบแล้วนะเล่นตั้งแต่เลเวล1จน skill ครบไม่พอพี่ต้องไปเล่น1ถึง700อ่ะแล้วก็กลับมาเล่นมันอีกเนี่ย
แสดงว่าแม่งพี่แม่งอยากเป็นลิงไอ้เหี้ยลิงน้ำแข็ง
ก็อยากโดนพี่ตบไหมล่ะ
โอ้ย14แล้ว
เวล14เองเหรอพี่เวล17อ่ะพี่มาหลังแล้วเนี่ย
ก็17แล้วพี่
อ๋อเหรอ
เออมันขึ้นไม่ได้วะแม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 ลิงต่อยโอ้ยต่อยโคตรแรง เกือบตาย
<laughs> ทำไมผลเยติไม่มันไม่ใช่ผลอันนี้วะผลสายโลเกียวะ
มันจะเป็นโลเกียได้ไงวะตัวแม่งใหญ่เท่าควายพี่ไปตีบอสละก็ไม่รอด้วย
เฮ้ยใจเย็นดิโอ้โหดูดิ
ขอทีนึงได้ไหมก็
อย่าพี่ damage แม่งขี้หมาอย่าเล่นตอนเนี้ย
<laughs> พี่ตีบอสรอนะก็
อย่าพี่
พี่ขอดมมันก่อนนะพี่กำลังดูดลิงอยู่ก็แป๊บนึง
โดน เดี๋ยวพี่ไม่ขอเซฟ เฮียคือดูดลิงเลย
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ จะให้เร็วได้ยังไงแล้วมันฟาร์มทีละตัวไอ้ damage มันมีแค่นี้อ่ะ
มันไม่ได้มีแค่นั้นโอ้มันก็พอๆกันนั่นแหละพี่ไปลองใช้มาแล้วพี่ใช้ก่อนโก้ไอ้ผลนั้นอ่ะ
ก็ damage มีแค่นี้อ่ะ
กูไม่ตายอ่ะโดนพี่ตบทีเดียวไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายได้ยังไงวะมันต้องมี skill C ก่อนเลย
ไม่ใช่มันไม่ต้อง skill C มันคือการคำรามแล้วมันเปลี่ยนใหม่มันทำให้แบบเป็น passive ไปเลย
เออผมอยากเห็นเหมือนกันนะพี่
ไม่เชื่อเราไม่ให้ลิงต่อยดูดิก็จะมี2ร่างอ่ะ
อ่าโอเค
นี่ไงเห็นปะ
ลากวิญญาณลากวิญญาณว่ะดู damage ดิ
เอาดิ มันแรง เอาฟันเลยนี่ไง เวลอะไร พี่ว่า 28วะ
เว ล27วะพี่ขาดไปเดียว I have a PG เออโกดอ่ะ
ฟาร์มต่อดีกว่าวะไปแล้ว
ผลโกด
เฮ้ยแต่ว่า
<laughs> กี่วันแล้วไอ้
เวล 30แล้วเนี่ยไอโก้บอสเกิดบอสเกิดไอโก้ว่าวันนี้เหยินจะเกิดปะวะ
เวล 29 ไม่รู้อ่ะเราเพิ่งออกเข้าเซิร์ฟใหม่ไม่ใช่เหรอ
เออมันต้องรอ1 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ชั่วโมงครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด
มันเกิดพอๆกับโรงงานเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่ว่ามันเป็นของเนี่ย
เฮ้ย ไม่ตายว่ะ นี่ไง
ไม่ตายอยู่ไหน
ไมโก้แม่งระเบิดเลยเมื่อกี้
ฉันคือ รู้จักไหมพี่ เพราะฉันคือวิญญา
ฮะ นี่
ณ
<laughs> ตบโก้ง่ายมันตบยุงเลย
เอากล่องมาเถอะพี่ผมขอร้องผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอา
ผมอยากเปลี่ยนผลแล้วพี่
สักเวล50 ไปละแล้วค่อยเอา
พี่50โอ้โห
โอ้ยโก้ใช้แป๊บเดียวจะเปลี่ยนแล้วดูดิยังไม่ทันได้ skill ใหม่ด้วยซ้ำ
เฮ้ยมันจะไปได้ได้ยังไง50อ่ะ
เอ้ย50เหมือนกันตอนนี้ก็20แล้วนี่ของโก้เท่าไหร่
14
ใช้แต่ดาบอย่างนี้แหละไอ้พวกที่แบบพึ่งแต่อาวุธไง มาแล้วพี่เปลี่ยนก่อนละไปไหมเนี่ย
เหี้ย damage ไหม ไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนเกาะเหมือนกันเนี่ยไม่กดดิ
รอแป๊บพี่ขอเวล40แล้วกันจะได้ไม่ต้องไปแย่งกัน
ฟาร์มตรงนี้ก็ได้วะ
ตบเลยนี่ไง โอเค35แล้ว
A few moments later.
เปิดได้ยังวะตบเช็คแป๊บเดี๋ยวแม่งตี
ว้าทำไรทำไรทำไรพี่ทำ
เผื่อโก้ไงเผื่อโก้ตีพี่เช็คไว้ก่อน
โอเคพี่ไป
นี่ไงก็ดู แยบใส่เลย
มา
แยบเลยกูรับไป
damage 97
กูรับไป ส่งให้แล้วอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับอย่างนี้ก็สวยดิไอ้ก็
รู้จักวิ่งได้ของโจรสลัดเปล่า
นี่ไงไอ้พวกเหลี่ยมมันต้องโดนพี่ตบ
ผีโจรสลัดรู้จักป่ะ
ไม่รู้จักผีเกย์
ผีโจรสลัดอ่ะ ป่ะพี่ไปประกอบใหม่ได้แล้วป่ะ
อีเวลเดียว
โอ
ไปก่อนใหม่ก็ได้ไป
้เอาผลมาเลย
เดี๋ยวพี่จะไปแย่งโก้ฟาร์มเนี่ยขับดิพี่ไม่รู้ทางอ่ะเฮ้ยโก้ดูเรือดิ <laughs> แล้วน้ำมันออกมาจากไหนวะ
เรือมันติดเหรอพี่ ผมดันนะเฮ้ยดันได้ดันได้เดี๋ยววิธีโจรสลัดแล้วพี่มา
มันดันไม่ได้มันอยู่กับที่เนี่ย
เอาลำนี้ก็ได้พี่มาผมเลยเมื่อกี้
เสกไม่เถอะเรือโก้นะพี่ว่ายน้ำไปดีกว่า
ไม่หันเรือโคตรยากเลย
นั่งไปเถอะไอ้ลำนั้นอ่ะ
ทางไหนวะผมจำไม่ได้แล้วพี่ทางผมคุยเข้าต่ำ
กดเข็มทิศอ่ะแล้วกดแท็กอ่ะรู้จักก็เปล่าเข็มทิศอ่ะ
ไม่รู้จัก
ออกจากถ้ำหรือยัง
ผมกำลังตรงไปวอเตอร์เซเว่น
<laughs> พี่ฟาร์มรอละ เดี๋ยวพี่ฟาร์มให้ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งพี่ไปด้านหลังละไอ้ด้านหน้านี่พี่ปล่อยให้โก้เลยพี่อยากตีไอ้หลามว่ะทำไงดีวะ
เย้ ทำใจพี่หรือไม่ก็ไปหาเซิร์ฟหลักเลย
อยากเสกนะแต่ไม่มี Robux แล้วอ่ะฝากซื้อเสื้อด้วยละกันนะครับ
<laughs>
ขายเลยซื้อเสื้อด้วยนะฮะจะได้มี Robux ในการเสกบอส
มาแล้วเย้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วดิพี่โอ้แย่งที่ผมเลยทำมาหากินผม
ไม่ได้แย่งที่เนี่ยไอ้สองตัวนี้เสร็จพี่ก็ไปด้านหลังแล้วเนี่ย <laughs> มาที่หลังอย่าหวังที่หนึ่งก็
เฮียน่าเกลียดแล้วพี่
นี่ไงไปแล้วพี่ไปละ อย่าลืมใส่โค้ดแล้วร้องนะก็มาครับผมมาฟาร์มด้านหลังนะฮะถ้าเวล55สามารถตีบอสได้นะเราไม่ได้
อันไหนวะ
skill ใหม่เลยสัก skill อ่ะตอนเนี้ยไม่มีอะไรให้เล่นเลยเว้ย คือตบมาทั้งคลิปนะครับผมอยากได้ skill X อ่ะจริงๆนะ
และงนสงวนตัว
ไอ้โก้บอสเกิดก็
เฮ้ยหาย
<laughs>
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะดิ
เอามาส่งกล่องให้โก้ไม่เอา
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่ให้อะเวล50ก่อน
โอ้ยเอา 50 มารอเลย
ผลก็ดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าได้ผลกากก็จะกินไหมล่ะ
กินดิ
พูดเองนะพูดแล้วห้ามกลับคำนะถ้าเกิดว่าเป็นผลนกอะไรเงี้ย
มัน เอาเหอะ กล่องแล้วกล่องแล้ว
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงโอ้
พี่ใช้ไปหมดแล้ว มาแล้วโก้
ไหนวะพี่
นี่ไง
เอามา <laughs> เอามาเอามา
อย่าให้พี่ทำแบบนี้แล้วก็
อย่าเรียกคนตีเหรอพี่
เฮ้ยหายมันหายมันอยู่ข้างในอ่ะ
เอาดิ
พี่ทิ้งเข้าไปข้างในมันเข้าไปเลยเว้ย
เอา
เอ้ยอ๋อมันขึ้นไปอยู่ข้างบนมันขึ้นไปอยู่ข้างบนขึ้นไปเอาดิ
ไหนข้างบนไหนวะ
นั่นน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไหนเปิดดิลงมาเปิดดิเดี๋ยวกล่องทำไมกล่องเป็นงั้นน่ะเฮ้ยกล่องผีกล่องผี
กล่องวิญญาณ
เปิดดิเปิดดิ
เฮ้ยชุบ
ได้แล้ววะ <laughs> ใช่นะ ใช่นะ
แตกแล้ว
ลูกผู้ชายไง
กูตั้งให้วอนะเอามีปืนด้วยอ่ะ
บอกแล้ว
เหี้ย
บอกแล้วอย่าลองของ
เฮ้ยแต่ damage แรงกว่าว่ะเฮียผลไอวอ
นี่แหละเขาเรียกว่าไม่พอประมาณไง
มาพี่ผมว่าผมแม่งน่าจะได้อยู่ผลนี้ ไม่ทำ damage วะ เฮียน่าเกลียดเลย เฮียน่าเกลียดแล้วพี่
อ้าว นี่นะเดินผ่านมาเห็นพอดีพี่ไปรัดเวลแป๊บเดี๋ยวมา
ไปด้วยพี่
ไม่ไปปะไปได้เฉพาะผู้ที่ถูกเลือก
ผมไปด้วยดิผมจะเรียน skill มันอ่ะ
แอร์ไลน์ไปไม่รับกันนี่แหละนี่แหละคนเราอ่ะ
แล้วอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
พี่อยู่เกาะอันนี้วอเตอร์เซเว่น
โอ้ ไปก่อนเพื่อนเลย
แม่งฟาร์มยากอยู่นะถ้าไปเล่นไปตรงนี้ต้องตกประมาณ 2ที
พี่หมายถึงใคร
โอ้ย
หมายถึงผมเหรอ
พี่ว่า55ละโคตรไว
50ผมจะเดินทางไปสุ่มผลแล้วผมก็จะใช้ผลนั้น
เฮ้ยได้ skill ใหม่แล้วอู้ ไปตีบอลละ bye bye นี่ไงเนี่ย้ก็สร้างบันไดแล้วก็เดินไปโยนเลย
โอ ได้เกี่ยว
อุ้ยโคตรแรง
แล้วมันต่อบันไดไม่ได้ด้วยโคตรงงเลย
กดค้างดิก็กดค้างดิ โอ้
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นเว้ย
นี่แหละไอ้พวกที่แบบรักความสบายก็ไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยไม่เคยลำบากอย่าปากดีนี่ไง <laughs> โอ้ยแสงแห่งพระเจ้าเข้ามาในตัวพี่
ทำอะไรทำอะไร
ไม่ไหวแล้วโว้ย
เหี้ยไม่เกลียดเลย
มันไส้วะไอ้โก้ไอ้นี่มันปรับใหม่เนี่ยกระบองอ่ะก็ดูดิโคตรเท่อะเดี๋ยวผมช่วยโก้ฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มีเลเวล50นะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกันนะครับโอเคครับตอนนี้โก้ก็เวล50แล้วนะครับเดี๋ยวเราได้ไปสุ่มผลกันแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่านะครับไหนโก้ไปไหนละ
ไม่ฟังอ่ะ ตายแล้วพี่ผมขับเรือถอยหลังอยู่
เอาละ โอ้กระจอกว่ะเพราะว่าพี่อ่ะมาถึงตั้งนานแล้วยังไงล่ะ
โจรสลัดมันต้องของแท้พี่ไง
โจรสลัดไรนี่ไม่ใช่เกมโจรสลัด
มาละ เกมโจรสลัด
ไม่ใช่
ไอ้
นี่เกมเวทมนต์ต่างหากล่ะฉันเป็นสาวน้อยเวทมนต์อ่ะ
หลบไปเส้นทางลูกผู้ชายกำลังเดินอยู่ ลองมองบนฟ้าดูดิพี่
เอ้ยมี 40,000 แล้วเดี๋ยวเขาดูดิว่าจะได้ผลอะไรนะครับ
ลองมองบนฟ้าดูดิ
เย็ด
มาหมดแล้ว
มาสุ่มเลยครับ
เอาดินะ
พี่สุ่มก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของดีไหนก็ไปสุ่มดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ววะ
ของดี
เฮ้ย นี่แหละมันเลือกโก้แล้ว <laughs> โก้อย่าคิดสั้นดิโก้เฮ้ยพี่มา
คำพูด
พี่ต่อให้โก้วิ่งไปเลย <laughs> เอาตายคู่ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ID นี้ผมแจกนะฮะเนื่องจากเป็นผลเยติส่วน ID โก้ก็ ปล่อยมันวิ่งไปคนเดียวดีกว่านะครับโอเคครับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม
บายบายบายจ้าบายนี่วาง
น่าเกลียดว่ะ